คุณกำลังรับชมรับฟังคืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนเรื่องหลอนๆโดย เฟิร์มครับบำรุงเส้นผมหนวดเครา add ไลน์เฟิร์มนะครับ สวัสดีครับอาร์ต
สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับโอ้โหเสียงใสแจ๋วแหววเลยวันนี้
ครับผม ครับผม
เข้าเรื่องของเราดีกว่าวันนี้เป็นประสบการณ์ที่อาร์ตนำมาเล่านะครับเกิดขึ้นที่กาญจนบุรีเรื่องเมื่อกี้ก็กาญจนบุรีเหมือนกัน
ครับ ครับผม อ่าครับ
เรื่องนี้ตั้งชื่อเรื่องว่าศาลาสยองขวัญ
ครับผมศาลาสยองขวัญครับพี่นัท
เป็นยังไงครับอาร์ตเล่าให้ฟังหน่อย
ครับผมคือเรื่องเนี้ยครับพี่นัทคือผมได้ยินมาจากรุ่นพี่คนหนึ่งครับเขามาเล่าให้ฟังฮะ ถ้าพูดถึงศาลาครับพี่นัทพี่นัทนึกถึงอะไรเอ่ย
ถ้าพูด
ศาลาวัด
ศาลาพี่อะแวบแรกพี่นึกถึงศาลาที่รอรถริมถนน
อ่าถูกต้องครับคือศาลาที่ผมจะเล่าให้พี่นัทฟังเป็นศาลารอรถครับผม
อ่ะถูก โอ้ยเอามา
อ่ะครับผมก็เดี๋ยวเรื่องเนี้ยผมจะให้เป็นชื่อจำง่ายๆแล้วกันนะครับพี่นัท
ครับ
ชื่อหนึ่งสองสามแล้วกันเนาะ
อืม
คือพี่คนที่เขาเล่าให้ผมฟังอะครับพี่ชื่อว่าพี่หนึ่งฮะ
ครับ
พี่หนึ่งเนี่ยเขาจะเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับอยู่ในกรุงเทพเนี่ยนะฮะพี่นัท
อ่า
ทีนี้ช่วงนั้นมันเป็นช่วงของเทศกาลเกือบจะปีใหม่ครับทำให้ตัวของพี่หนึ่งเนี่ยเขาว่าง เขาก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆเนี่ยไปกางเต็นท์กันในช่วงหน้าหนาวครับพี่นัท
อือหือ
ทีนี้พออ่ะรู้แล้วว่าตัวเองว่างจะไปกางเต็นท์กันก็เลยอ่ะขอชวนเพื่อนสักหน่อย
ครับ อ่า
ก็เลยโทรไปชวนคนชื่อสองกับคนชื่อสาม บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันเปล่าช่วงปีใหม่เนี่ยมีใครไปไหนไหม
อืม
เพื่อนก็เลยบอกอ๋อผมไม่ได้ไปเออก็ไปดิไปที่ไหนอ่ะ ก็เลยมีการหาโลกันครับพี่นัท
ครับ
ปรากฏว่าได้ไป อ่า กางเต็นท์ที่กาญจนบุรี
อ่า
ได้โลที่นั่น ทีนี้ก็เลยมีการนัดวันกันครับพี่นัท
ครับ
นัดวันนัดอะไรกันว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราจะขับรถกันไปช่วงปลายปลายเดือนนะไปปลายเดือนธันวานะ
อืม
ก็มีการนัดวันอะไรกันเสร็จเรียบร้อยครับ พอนัดวันกันเสร็จเวลาก็ผ่านไปฮะจนกระทั่ง พอผ่านไปเนี่ย ตัวของพี่หนึ่งที่เป็นคนเล่าเนี่ยไอ้วันไปเนี่ยปรากฏว่าเขาติดงาน
อ้อ
คือบอสเนี่ยครับพี่นัทเขาสั่งบอกว่าเฮ้ยหนึ่ง ช่วยเร่งงานให้บอสหน่อยพอดีมันมีงานด่วนเข้ามา
อะฮะ
ตัวของพี่หนึ่งแกก็เลยบอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวไอ้สองกับไอ้สามเนี่ยไปก่อนละกัน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเขาขับรถตามไป
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่คนชื่อสองเนี่ยเขารู้ว่าคนชื่อหนึ่งเนี่ยชอบขับรถหลง เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวไอ้คนชื่อสามอ่ะขับไปก่อนละกัน
อะฮะ ครับ
เดี๋ยวเขาไปเป็นเพื่อนคนชื่อหนึ่งเองรอให้คนชื่อหนึ่งทำงานเสร็จก่อน
อืม อืม
คนที่สามก็อ้าวโอเคโอเคได้ได้ได้ ก็เลยขับรถล่วงหน้าไปก่อนครับทิ้งให้สองคนเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพก่อน
ครับ ครับ
ทีนี้วันนั้นทั้งวันครับปรากฏว่าคนชื่อหนึ่งเนี่ยปั่นงานจนถึงช่วงเย็นเลยพี่นัท
อืม
ประมาณสัก6 โมงเย็น เขาก็มานัดเจอกันนะครับที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งฮะในกรุงเทพ
อืม ครับ
นัดเจอคนชื่อสองแล้วก็บอกเฮ้ยขอโทษว่าพอดีมีงานด่วนเข้า คนชื่อสองเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปไปรีบไปเลย ก็ขับรถกันไปครับออกจากกรุงเทพเนี่ยประมาณสัก 6:30 ครับพี่นัท
อืม
ก็ขับรถไปเรื่อยๆครับออกต่างจังหวัดไป กระทั่งขับรถไปถึงช่วงกาญจนบุรีเนี่ยเวลาประมาณสัก 3 ทุ่มครับพี่นัท
ครับ
คือถนนต่างจังหวัดเนี่ยเราก็น่าจะนึกภาพออกอยู่แล้วนะว่าสองข้างทางมันก็จะไม่มีอะไรนะพี่นัทก็จะมีแต่ทุ่งนามีแต่ป่าซะส่วนใหญ่นะครับ
อ้อๆ ครับ
ทีนี้ระหว่างที่กำลังขับไปครับบรรยากาศรอบๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างมืดหน่อย
อ้อ
เขาก็ขับไปปื๊ด ระหว่างที่ขับปรากฏว่ามันมีเสียง ปัง
อ้อ
เขาก็เลยมองซ้ายมองขวาเฮ้ยอะไรอ่ะ
อ้อ
ปรากฏว่ารถมันเริ่มส่ายส่ายส่ายเขาก็เลย ประคองรถเนี่ยเข้าไปที่ข้างทางอะพี่นัท
อ้อๆ
ปรากฏ พอจอดรถข้างทางลงมาดู ยางแตก
อ๋อยางรถตัวเองแตก
ถูกต้องฮะ
อื ม
อยู่ๆก็ยางแตกเฉยเลยทีนี้โอ้โหพอยางแตกตาม ต่างจังหวัดเนี่ยพี่นัทจะหาร้านซ่อมที่ไหนอะฮะ
โอ้โฮ
แล้วตอนกลางคืนด้วยครับเขาก็มองหน้ากันเฮ้ยโอ้เอาไงดีวะเนี่ยแล้วยางมาแตกตรงนี้จะไปต่อยังไงอะ
อืม อ้อ
ก็เลยมองดูรอบๆครับมีชาวบ้านเขาอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะมีใครอยู่แถวนี้ไหม ปรากฏ ตรงนั้นไม่มีบ้านคนเลยครับพี่นัท
ครับ
ไม่มีบ้านคนสักหลังเลย ทีนี้เขาก็เฮ้ยเราเอาไงอ่ะจะไปต่อยังไงอ่ะ คนชื่อสองก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเอางี้ เดี๋ยวโทรหาสามแล้วกัน
อืม
ให้สามเอาอะไหล่รถมาเปลี่ยนให้
อืม
ก็ ก็ดีเหมือนกัน ก็ระหว่างที่กำลังจะโทรไปหาคนชื่อสามเนี่ยปรากฏว่า หันไปเห็นตรงขวามือ มันมีศาลารอรถอยู่เปิดไฟ
อาๆ
ถัดไปประมาณสัก100 เมตร เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยสองเนี่ยเดี๋ยวไปรอที่ศาลาก่อนดีกว่าเดี๋ยวโทรหายนะให้มันมาเปลี่ยนให้เดี๋ยวไปรอตรงนั้นก่อนสว่าง
อ้อ
จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
อ้อ
ก็เลยพากันเดินไปครับระหว่างที่เดินเนี่ยก็โทรไปหาคนชื่อสามด้วย
ครับ
แต่ด้วยความที่ในสมัยก่อนนะครับพี่นัทโทรศัพท์มันก็สัญญาณไม่ค่อยจะมีอะฮะประมาณ
อือๆๆๆๆ
15 ปีก่อนนะเนาะ
อืม
สัญญาณไม่ค่อยดีก็โทรติดบ้างไม่ติดบ้าง ทีนี้ก็จะเอายังไงอ่ะก็เดินไปโทรไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าพอไปถึงศาลาโทรติดพอดี
อ้อ
ก็เลยบอกเฮ้ยสาม กูยางเสียว่ะ ยางแตก
อ้อ
มาเปลี่ยนให้หน่อยดิ
อ้อ
คนที่สามเนี่ยก็เอ้ยแล้ว อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ้อ
บอกโลมาดิ เขาก็มองไปรอบๆเฮ้ยโลมันจะส่งไปตรงไหนดีวะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเป็นจุดเด่นเลยมีแต่ป่า เขาก็เลยบอกเฮ้ยไม่รู้ว่ะ ไม่รู้อยู่ตรงไหน เอ้าไม่รู้แล้วจะไปช่วยได้ไงอ่ะ
อ้อ
เขาก็งั้น เดี๋ยวกูส่งโลให้แล้วกัน ก็เหมือนจะปักหมุดให้กับตัวของ
ครับ
คนชื่อสาม
อืม
ก็เลยมีการปักหมุดให้ปุ๊บก็โอเควางสายกันไปครับเดี๋ยวเพื่อนเนี่ยขับรถมาเปลี่ยนยางให้ ทีนี้ระหว่างที่กำลังรอครับก็นั่งอยู่ในศาลานะครับพี่นัทนั่งเหมือน
ครับ
ให้นึกภาพรถสองแถวนะครับที่หันหน้าเข้าหากันอ่ะ
ครับ อืม
ตัวของคนชื่อหนึ่งกับชื่อสองเนี่ยก็เลยคุยกันบอกเฮ้ยเป็นไงบ้างไปทำงานเป็นไงบ้างวะก็คุยกันสารทุกข์สุขดิบอะไรกันไป จนผ่านไปสักพักครับปรากฏว่าคนชื่อหนึ่งเนี่ยพี่นัทเขาง่วง เพราะว่าเขาก็เพิ่งทำงานมาทั้งวันนะก็รู้สึกง่วงอะครับพี่นัทก็เลยบอกเฮ้ยสอง
อ้อ อ้อ
เดี๋ยวกูของีบหน่อยวะไม่ไหววันนี้ทำงานเหนื่อย คนชื่อสองก็เดี๋ยวกูก็งีบเหมือนกันไม่ไหวเหมือนกันก็รอให้คนชื่อสามเนี่ยมาเปลี่ยนยาง
อ้อ
ก็เลยพากันทิ้งตัวนอนคนละฝั่งของศาลาครับพี่นัท
อืมอืม
ทีนี้ด้วยความที่เหนื่อยฮะก็พากันหลับทั้งคู่ฮะ หลับไปได้นานเท่าไหร่ไม่รู้ครับพี่นัท ปรากฏว่ามีเสียง หนึ่งดังมา จากหน้าศาลา
อ้อ อ้อ
เป็นเสียง กัก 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 พี่หนึ่งเขาก็เลยสลึมสลือลืมตาขึ้นมาดูฮะพี่นัท
ครับ
ปรากฏว่าพอลืมตาเห็นเป็นคุณยายคนหนึ่งฮะ ถือไม้เท้ามาเดินอยู่หน้าศาลา
โอ้
เขาก็เลยถามเอ้ายาย ไปไหนมาครับเนี่ยดึกๆดื่นๆยายก็เลยบอกว่าอ๋อเพิ่งไปธุระมาเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าบ้านหน่อยบ้านยายอยู่หลังศาลานี่แหละ แล้วไอ้หนุ่มมาทำไรเนี่ยมานอนอะไรตรงนี้ พี่หนึ่งเขาก็เลยบอกว่าอ๋อเนี่ยพอดีผมรถเสียอยู่ตรงนู้นนะครับยายจอดอยู่ตรงนู้นน่ะเดี๋ยวเพื่อนมาเปลี่ยนยางให้ ยายก็เลยบอกว่าก็ระวังระวังตัวหน่อยแล้วกันนะที่เนี่ยโจรมันชุมก็ระวังตัวหน่อยเดี๋ยวยายไปละ ยายก็เลยพูดเสร็จเดินหายเข้าไปในหลังศาลาครับ ซึ่งพี่หนึ่งแกก็ยายไปไหนมาไหนดึกๆดื่นๆเนี่ยไม่กลัวหรอ ก็ตอนนั้นพอคุยกับยายครับพี่นัท ปรากฏว่าหยิบโทรศัพท์มาดู ปรากฏว่าตอนนั้นเที่ยงคืนแล้ว เขาว่าเอ้ยเที่ยงคืนแล้วทำไมเพื่อนยังไม่มา ก็เลยเหมือนกับชะโงกออกมาดูข้างหน้าครับว่าเพื่อนเนี่ยมาหรือยังพี่นัท
อ้อ
ปรากฏระหว่างที่ชะโงกไปครับปรากฏเห็นเพื่อนอยู่จริงๆ เพื่อนมาแล้ว
อ้อ
เพื่อนนั่งเปลี่ยนยางอยู่ครับพี่นัท
อ้อ
พอเห็นเพื่อนก็เอ้ยไอ้สาม ก็โบกไม้โบกมือใหญ่เลยฮะพี่นัทว่าเฮ้ยโอ้โหมาแล้วทำไมไม่เรียกก็เลยมาปลุกคนชื่อสองบอกเฮ้ยสอง ไอ้สามมาแล้วนั่งเปลี่ยนยางอยู่ไปรีบมาเลยเร็วๆก็คนชื่อสองเนี่ยก็สลึมสลือเฮ้ยอะไรวะ ก็พากันลุกขึ้นมาก็เดินมาหาคนชื่อสามมาพี่นัท
อ้อ
พอเดินมาหาเนี่ยก็คุยกันบอกเฮ้ยสาม มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้ไม่เห็นเรียกเลยมานานหรือยัง คนชื่อสามเนี่ยก็เลยบอกว่าอ๋อมานานแล้วก็เห็นหลับอยู่เนี่ยก็เลยมาเปลี่ยนยางให้ก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จแล้วเนี่ยว่าจะไปปลุกอยู่เนี่ยเสร็จพอดีเลย ทีนี้ระหว่างที่คุยกันครับพี่นัทปรากฏว่าคนชื่อสองเนี่ย จู่ๆก็ร้อง เฮ้ย ทั้งหนึ่งกับสามนี่ก็เลยหันไปเฮ้ยสองเป็นไร
อ้อ
ปรากฏคนชื่อสองบอก เปล่า ไม่มีอะไร
อ้าว
เขาก็เอ้าแล้วมาโวยวายอะไรก็ตกใจหมด ก็เลยอ่ะไม่เป็นไร ทีนี้คนชื่อสามเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยหนึ่งเมื่อกี้กูเห็นมึงออกมาหน้าศาลาคุยกับใครวะ คนชื่อหนึ่งบอกว่าก็เมื่อกี้มีคุณยายคนนึงเขาเดินผ่านมา ก็เลยคุยกับเขาหน่อยเนี่ยบ้านเขาอยู่ข้างหลังนั่นแหละ คนชื่อสามก็ ยายไหน
อืม
เมื่อกี้กูเห็นมึงคุยอยู่คนเดียว ทีนี้คนชื่อหนึ่งก็เฮ้ยอ่ะไอ้นี่อำแล้วจะหลอกผีกันแล้ว
ครับ
ก็เลยเฮ้ยอย่ามาอำนะยิ่งกูกลัวอยู่เมื่อกี้เนี่ยก็คุยกับยายเนี่ยไอ้สองก็เห็น คนชื่อสองก็เลยบอกว่า ยายไหน กูนึกว่ามึงคุยโทรศัพท์
อ้าว
ทีนี้คุณหนึ่งก็อ่ะไอ้นี่รวมหัวกันหลอกซะแล้ว
อ้อ
อ่ะถ้าไม่เชื่อ ไปดูพร้อมกัน
อ้อ
ว่าบ้านยายอ่ะอยู่ข้างหลังจริงๆเขาบอกว่าบ้านยายอยู่ข้างหลัง
อ้อ อ้อ
ก็เลยพากันไปดูครับพี่นัทพากันเดินไปปุ๊บ พอไปถึงศาลา ชะโงกไปข้างหลังฮะปรากฏมีบ้านคนอยู่จริงๆพี่นัท
อ้อ
แต่ว่าบ้านคนเนี่ยมันเก่ามันโทรมไปหมดแล้วอะ
โอ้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 
แล้วก็ปิดไฟด้วย
อืม
พอชะโงกไปเห็นปิดไฟเริ่มสะกิดกันแล้วเฮ้ย ยายอยู่ในนั้นจริงเหรอวะ ทำไมไม่เห็นเปิดไฟเลยอะ เขาก็ก็เขาบอกอยู่ข้างหลังอะ มันน่าจะอยู่แล้ว ก็ชะโงกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ระหว่างที่ชะโงกครับพี่นัทปรากฏว่าไอ้ข้างหลังศาลาเนี่ย มันเหมือนมีเสาหลักกิโลเนี่ยตั้งอยู่
อืม
เขาก็เลยเพ่งมองเข้าไป ปรากฏมันไม่ใช่เสากิโลพี่นัท มันเป็น
คือ
ที่ใส่กระดูกฮะ
อ๋อที่ใส่กบอ๋อๆเหมือนเจดีย์ตั้งอยู่
เหมือนที่ใส่กระดูกในวัด ครับผม ถูกต้อง
โอ้
พอหันไปเห็นกระดูกที่มันไฮไลท์คือเห็นยายเนี่ยรูปยายเนี่ย ติดอยู่ในนั้นด้วย
โอ้
ทีนี้เริ่ม โอ้โหเริ่มสะกิดกันแล้วเฮ้ยมึงเห็นคนนี้จริงๆเหรอ ก็เริ่มสะกิดกันแล้ว แต่ระหว่างที่สะกิดพี่นัท ปรากฏมีเสียง
คืออะไรอะ
มาจากด้านหลัง
อ้อ
เขาก็เลยหันหลังกลับไปดูฮะ พอหันกลับไปเห็นยายคนนั้นแหละพี่นัท นั่งกินเครื่องเส้นอยู่ฝั่งตรงข้ามฮะ
โอ้
โอ้โหเอามือจกแบบ
กินแบบหิวเลย
จก
อืม
ทีนี้พอเห็นฮะโอ้โหทุกคนตอนนั้นบอกว่าสับขาแหลกเลยครับพี่นัทวิ่งมาที่รถของตัวเองครับร้องตะโกนผีหลอกผีหลอกผีหลอก
ครับ
วิ่งกันขึ้นมาครับ
อ้อ
คนชื่อหนึ่งเนี่ยวิ่งขึ้นไปที่รถก่อนนะพี่นัทคนชื่อสองขึ้นตามสามไปต่อ ก็โอ้โหบอกเฮ้ยหนึ่งมึงขับเลยมึงขับเลยรีบเลยเร็วเร็วเร็ว
อ้อ
โอ้พอไขกุญแจได้ก็ออกไปเลยฮะ ทีนี้พอออกไปด้วยความที่คนชื่อสองนึกคึกอะไรไม่รู้ครับพี่นัท หันหลังกลับมาดู ปรากฏเห็นยายคนนั้นวิ่งตามรถมาพี่นัท้
โอ ครับ
พอวิ่งตามมาไม่เท่าไหร่เขาบอกว่าลักษณะของยายคนนั้นเนี่ย คือหัวเนี่ย หันไปตรงข้ามกับรถเหมือนหันหลังไปข้างหลังอะฮะ
อ้อ
แต่ว่าตัวเนี่ย หันหน้าวิ่งมาแล้วก็วิ่งตามรถมาตุบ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 ้ตุบตุบตุบ
โอ
โอ้โหพอคนชื่อสองเขาบอกว่าเห็นแบบนั้นรีบหันหน้ากลับมาเลยฮะพี่นัท
ครับ
หันกลับมาแล้วบอกเฮ้ยหนึ่งเร็วเร็ว
อ้อ
เร็วเร็วเร็วเลยโอ้โหเร่งเพื่อนให้ขับรถเร็วๆฮะ ทีนี้พี่หนึ่งแกก็โอ้โหขับรถไปจน ไปเจอชาวบ้านนะเหมือนเขามาหาของป่ากันอยู่ข้างทาง เพราะเห็นว่ามีชาวบ้านกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเขาก็เลยเอารถเนี่ย เข้าไปเทียบข้างทางครับ แล้วก็ไปถามชาวบ้านเขาบอกว่าพี่ มาทำอะไรกันเนี่ยช่วยผมด้วยผมโดนผีหลอกพี่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ซึ่งคนที่เขาไปถามครับพี่นัทเป็น คุณลุงแก่ๆคนหนึ่ง
อืม
หันมาบอกเฮ้ยหนุ่มเป็นอะไรหนีอะไรมาเนี่ย เขาบอกเนี่ยเจอผีหลอกผีอยู่ตรงศาลาลุงช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย ลุงก็เลยบอกว่าเอ้า เจออีกแล้วเหรอ อุ้ยใครไปพักที่นั่นน่ะเจอกันทุกคนแหละ
อ๋อเหรอ
เขาเลยถามว่าแล้วเจอยังไงอะลุงเป็นอะไรยังไง ลุงเขาก็เลยเล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อเนี่ยเจอผียายใช่ไหมล่ะ ก็เมื่อไม่กี่เดือนมาเนี่ยเพิ่งมียายเขาเสียชีวิตตรงนั้น ก็คือเหมือนกับ ยายเนี่ยเขามานั่งรอรถมานั่งชมวิวนั่งดูอะไรแบบนี้ตามภาษาคนต่างจังหวัดนะครับพี่นัท
อืม อ้อ
ซึ่งไอ้เมื่อก่อนเนี่ยบ้านยายเขาก็อยู่ข้างหลังศาลาจริงๆนั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่มันนั่งดูวิวนั่งอะไรแบบนี้ครับปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่น แว้นมอเตอร์ไซค์มา
อ้อ
แล้วเหมือนกับว่าเห็นยายเนี่ยนั่งอยู่คนเดียว ก็เลยจะ ไปชิงทรัพย์ยาย แต่ยายเนี่ยไม่ยอมฮะก็มีการต่อสู้กันครับ
อื ม
จนกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยพลั้งมือ แทงคุณยายตายตรงนั้นฮะพี่นัท
โอ้ครับครับ
หลังจากที่แทงเสร็จแล้วฮะปรากฏว่าชาวบ้านที่เขาอยู่ในละแวกนั้นเนี่ย
อ้อ
ก็เห็นว่าคุณยายคนนี้ ชอบมานั่งรอรถมานั่งดูวิวทุกคืน
อยู่ตรงนั้นอืม
ครับผม จนทำให้ตัวของชาวบ้านเนี่ยเขาก็เริ่มอยู่กันไม่ได้ครับพี่นัทก็เลยมีการย้ายกันไปทีละหลังทีละหลังทีละหลัง
อือฮึๆ ครับ
จนเหลือบ้านยายเนี่ยคนเดียว
อา
แล้วหลังจากนั้นก็เลยปล่อยให้บ้านยายเนี่ยทิ้งร้างไปเลยฮะ
อืม
ปล่อยร้างไปเลย
ครับ
ทีนี้พอทั้งสามคนได้ยินแบบนั้นครับก็โอ้โหขนลุกดีพี่นัท
อ้อ
ก็เพิ่งเจออะไรมาหมาดๆระหว่างที่คุยกันครับเขาก็เลยถามบอกว่าเอาแล้วลุงมาหาอะไรกันมาหาหน่อไม้เหรอมาหาอะไรกันดึกๆดื่นๆ
อ้อ อ้อ
พาชาวบ้านกันมาเยอะเลย ลุงก็เลยบอกว่าอ๋อเนี่ยพอดีมันมีรถประสบอุบัติเหตุน่ะเนี่ย กำลังช่วยคนเจ็บออกมาอยู่ไม่รู้เป็นไงบ้างขับมาเร็วเลยแหละแล้วก็พุ่งหล่นข้างทางเนี่ย ตัวของพี่หนึ่งเนี่ยพอได้ยินก็เลยชะโงกหัวไปดูครับปรากฏว่าชาวบ้านน่ะเขากำลังเอาคนเจ็บออกมาจริงๆพี่นัท
อ้อ
แล้วก็พยุงคนเจ็บเนี่ยขึ้นมาครับแต่ว่าดูลักษณะเนี่ยน่าจะไม่รอดแล้วแหละเพราะว่าคนเจ็บเนี่ย
โอ้โฮ
เลือดเต็มตัวไปหมดแล้ว
อ้อ
นะครับ พอชะโงกไปดูครับเห็นร่างของคนที่เขาพยุงขึ้นมาเนี่ย ปรากฏว่าร่างที่พยุงขึ้นมาเนี่ย เป็นเพื่อนเขาที่ชื่อสามนี่แหละพี่นัท
เหรอ อ้าว
เขาก็เอ้ย ไอ้สาม ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
ก็สามเปลี่ยนยางรถแล้วมากับเราอะก็หนีมาด้วยกันน่ะเออ
ใช่ ก็เลยหันมาหาคนชื่อหนึ่งฮะหันมาหาคนชื่อสองบอกว่าเฮ้ย ไรสามอ่ะ ตอนนั้นคนชื่อสองตาค้างตัวสั่นเลยฮะพี่นัท
อ้อ
แล้วก็พูดมาคำเดียวบอกว่า กูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูว่าแล้วอย่างเดียวเลย
ทำไมอะ
เขาก็เลยมาคุยกันที่หลังฮะประมาณว่าเหมือนกับไอ้ตอนนั้นน่ะที่ตัวของคุณสองเดินมาที่รถเนี่ย
เออ
แล้วพูดว่าเฮ้ย เขาบอกว่าตอนนั้นเขาเห็นคนชื่อสามเนี่ย ในขณะที่กำลังนั่งเปลี่ยนรถอยู่ฮะพี่นัท เขาบอกว่าคนชื่อสามเนี่ยจู่ๆก็ เลือดเต็มตัวเลย เขาก็เลยร้องเฮ้ย แล้วก็เอามือเนี่ยขยี้ตา
อ้อ
ปรากฏพอขยี้ตาเนี่ย เลือดหายเป็นคนปกติ
อ้อ
ตอนแรกเขาคิดว่าเอ้ยสงสัยคงจะเพิ่งตื่นละมั้งคงจะ
อ้อ
เบอร์อยู่ อันนั้นคือเหตุการณ์แรก เหตุการณ์ที่สองไอ้จังหวะที่วิ่งหนีผียายเนี่ย
อ้อ
ปรากฏว่าคุณหนึ่งเนี่ยขึ้นมาก่อน คุณสองขึ้นมาคนที่สอง แต่พอเปิดประตูเข้ามาปรากฏว่าคนที่สามนั่งอยู่บนรถแล้ว อันนั้นคือเอ๊ะที่สองว่าเฮ้ย
อ้อ มาได้ไง
คนที่สองขึ้นมาก่อนใช่
อืม
แล้วคนที่สามมานั่งอยู่ก่อนได้ไง
อ้อ
เขาก็เลยมาคุยกันเรื่องนี้ครับแล้วก็เลยมีการมาวิเคราะห์กันเองว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยความที่อาจจะเป็นจิตสุดท้ายของคนชื่อสามเนี่ย
ชื่อสามอยากจะมาช่วยเพื่อน
อาจจะใช่ฮะอาจจะอยากมาช่วยเพื่อนเปลี่ยนยางหรือเปล่า
อืม อืม ครับ
ด้วยความที่อาจจะเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็อยากจะมาช่วยเพื่อนนะฮะก็เลยมาเปลี่ยนยางให้เสร็จก่อน
อ๋อ
ซึ่งไอ้จุดสังเกตนะครับพี่นัทคือตอนที่ พี่หนึ่งกับพี่สองเนี่ยมาที่รถเนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าเขาก็ไม่เห็น รถของพี่สามนะ
อ๋อ โอเคอืม
แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเขาตกใจผียายมากกว่า
ครับครับ
ก็เลยไม่ได้สนใจในตรงนั้น
ครับ
แล้วประจวบเหมาะกับว่ามาเจอพี่สามเนี่ย
<clears throat>
เสียชีวิตอยู่ในข้างทาง
อืม
ก็เลยถึงบางอ้อเลยฮะว่าอ๋อเรื่องราวมันเป็นไปเป็นมาอย่างนี้ฮะ
อ๋อ ครับ
ก็เรื่องราวประมาณนี้ฮะไม่รู้ว่าเล่าเร็วเกินไปหรือเปล่าพี่นัท
โอ้โฮ ไม่แล้วเล่าดีเลยครับ
ครับผม
เรื่องเนี้ย โอเคผมว่าคนที่ฟังตั้งแต่แรกกับผมเนี่ยจะน่าจะเข้าใจได้แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะถาม อาร์ต
ครับ
มากๆเลยคือ
ครับผม
เดี๋ยวนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประสบการณ์ที่ใครเจอมา
ตัวของพี่หนึ่งฮะ
เป็นรุ่นพี่เราหรือว่าไงครับหรือว่า
เป็นพี่ที่ทำงานครับเมื่อนานมาแล้วพี่นัท
ฟังมา ฟังมาอีกทีหนึ่งถูกเปล่า
ใช่ครับผม
คุณผู้ฟังครับผมจะบอกว่า ผมได้ฟังเรื่องนี้มันเหมือนผมได้ย้อนกลับไป เกือบสักประมาณ เกือบ10ปีน่าจะได้นะใช้คำนี้แล้วกัน
ครับพี่นัท
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มันอยู่ในใจผมมาตั้งแต่ ตอนที่สมัยผมจัดรายการ The Shock
ครับ
ผมน่าจะเป็นเรื่องเดียวกัน หรือว่าคนละเหตุการณ์
อืม
ในขณะที่ฟัง อาร์ตเชื่อไหมคุณผู้ฟังเชื่อไหม
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ ผมจัดรายการมานานมาก10เกือบ10กว่าปีแล้วนะ แล้วเรื่องนี้เป็นหนึ่งเรื่องที่มันอยู่ในความทรงจำของผมเลยอะ
ครับ
อาร์ตนึกออกป่ะ
อืมครับพี่นัท
มันมากกว่าเรื่องผีครับมันมากกว่าเรื่องผีใช้คำนี้เลยกันมันมากกว่าเรื่องผีเลยล่ะ มันทำให้เรานึกย้อนกลับไปตอนที่จุดเริ่มต้นของเราว่าเรา
ครับ
ตอนนั้น เรายังไม่มีใครรู้จักเลยอะ
ครับ
เรายังจัดรายการเรายังโดนด่าอยู่เลยอะ
โอ้โหครับพี่นัท
แล้ววันนั้นมีคนหนึ่งโทรมาเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังอะ
อืม
อาร์ตรู้เปล่าว่าพี่จำรายละเอียดได้เกือบหมดเลย
ครับ
เรื่องนี้อะครับ
แบบเดียวกันเลยเหรอพี่นัท
แบบนี้เลยครับ
อืม
มันเป็นเรื่องที่โทรมาเล่ากับพี่ตอนนั้นในรายการ The Shock ครับ แล้ว
ครับ
พี่โดนด่าแบบโดนตอนนั้นเราจัดใหม่ๆโดนคนด่าเยอะ นู่นนี่นั่นยังจัดไม่เป็นเลยครับยังจัดรายการไม่เป็นเลยครับ แล้วคนเนี้ยที่โทรแล้วพี่จำชื่อไม่ได้ว่าใครโทรมาเล่าแต่พี่จำเรื่องนี้ได้
ครับ
100% เลยครับ
ครับ
เป็นเรื่องที่โทรมาเล่ากับพี่แล้วมีคนบอกว่า เรื่องน่ากลัวจังเลย สนุกจังเลย
อืม
มันทำให้เรารู้สึกแบบ จากที่เราโดน เราในใจเรา drop แล้วอะแต่เรื่องนี้มันทำให้พี่แบบหัวใจพองโตขึ้นมา
อืม ครับ
แล้ววันนี้พี่ได้มาฟังเรื่องนี้อีกทีอะ
ครับ
อันนี้พูดจริงๆนะอาร์ตคุณผู้ฟังผมพูดจริงๆนะ
ครับ
วันนี้มันมากกว่าเรื่องผีเลยเรื่องนี้ผมจะบอกให้ มันรู้สึกมาแบบ มาทวนความจำเราอะ
ครับ
มาแบบไม่รู้ผมจะใช้คำไหนอะมัน เอาพูดตรงๆผมฟังเรื่องนี้แล้วอะ แล้วมันอยู่ในใจผมด้วยผมจำได้หมดเลย วันนั้นที่เล่าอะคือ
ครับ
มันจะเพิ่มมากกว่านี้ก็คือตอนที่คุณยายเนี่ย ตอนที่คนพวกนั้นน่ะนอนอยู่ตรงศาลาสองคนถูกไหม
ครับ ครับผม
แล้วเห็นคุณยายกินเครื่องเส้นน่ะสิ่งที่เห็นนอกเหนือกว่านั้นคือเขาไม่ได้กินฝั่งตรงข้ามนะเขากินตรงศาลาตรงนั้นเลย
ครับ
พอมีคนเนี่ยเหลือบตามาเห็นคุณยายคุณยายทำไงรู้ป่ะ
อืม ครับ
คุณยายปีนตัวเองขึ้นบนศาลาแล้วไต่ไปทางหลังคาศาลา แล้ววิ่งลงโพรงไปข้างหลังบ้านข้างหลังอ่ะ
ครับ
แล้วเสร็จสรรพทุกคนเนี่ยตกใจแล้ววิ่งออกมาแล้วเหตุการณ์ตุ๊บ แล้วมาเห็นตรงข้างหลังว่าเป็นเหมือนที่เก็บอัฐิของคุณยายอ่ะ
อืม แต่ว่าผมว่าครับครับ
คือแบบ เชิญครับ
ครับแต่ผมว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์คล้ายกันแต่ว่าคนเล่าผมว่าน่าจะคนละคนครับพี่นัท
อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ครับอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้
ครับผม
หรืออาจจะเขาเรียกว่าอะไรหรืออาจจะเป็นคนละคนที่เจอเหตุการณ์แบบ
ใช่ฮะ
เดียวกันนึกออกไหม
ครับ
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเฮ้ยวันนี้ขอบคุณมากเลยอาร์ตขอบคุณมากๆเลยอ่ะ
ครับ
มันทำให้รู้สึกแบบ
ครับ
โห ความรู้สึกนี้ไม่ได้หาที่ไหนง่ายๆเลยนะ มันรีมายความจำเราขึ้นมาแบบโห
ครับ
ต้องขอบคุณคนวันนั้นที่โทรมาเล่ามากเลยอ่ะว่า เขา
ครับ
ช่วยให้เรารอดตรงนั้นมาได้อ่ะ แล้ววันนี้ได้มาฟังเรื่องนี้ทีแล้วเป็นเรื่องที่มันอยู่ในใจพี่มาตลอดเวลา ในวงการผีเลยก็ว่าได้พี่ใช้คำนี้แล้วกันแล้วพี่เคยเอาเรื่องนี้ไปเล่าในรายการ นั่งติดผีด้วย
อืมครับพี่นัท
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะอาร์ตขอบคุณมากเนี่ยที่พี่ไม่ได้แบบ
ครับผม
ตกใจหรือว่าอะไรก็ตามแต่เชื่อไหมว่า แม่งน้ำตาคลอเลยอะแล้วมันแบบ
ผม
อันนี้ไม่ได้ตอแหลจริงๆนะน้ำตาคลอเบ้าเลยเลยมีความรู้สึกเฮ้ยวันนั้นกับวันนี้มัน
อ่า ครับ
เฮ้ยเราเดินทางมานานนะเราเดินทางมานานกับวงการที่เรียกว่าผีเหมือนกัน นะกับ10 กว่าปี
ครับ
เนอะแล้วมาจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณอาร์ตมากไม่รู้พูดคำไหนอาร์ตขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม